นี่คือน้ำยาล้างจานที่เราควรได้กันนะคะนี่ น้ำยาล้างจานได้ซักผ้าได้นะคะด้วยวัตถุดิบง่ายๆมะกรูด ซื้ออยู่2อย่างนะคะคือ N70 แล้วก็ เกลือเนี่ย10 บาท N70 ประมาณ45 บาทค่ะครึ่งโลที่ทำมาดูเลยแล้วเดี๋ยวไปรับชม วิธีทำเนาะ คนจากสีใสเป็นสีขุ่นแบบนี้ แบบนี้เป็นสีขุ่นๆแล้วนะคะเนี่ย เมื่อกี้เป็นสีใสนะคะ นี่เป็นสีขุ่น เติมเกลือลงไปค่ะ เกลือนะคะ ค่อยๆใส่เนาะ คนต่อ เกลือจะช่วย ความหนืด ทำความสะอาดทุกอย่างได้เลยนะคะเวลาเราล้างปลาล้างอะไรเราก็ใช้เกลือนะคะในการล้างคาวล้างอะไรเงี้ย เกลือช่วยได้นะคะช่วยกันทำความสะอาดได้ ทีนี้เราจะมาทำ น้ำยาเอนกประสงค์ ไว้ใช้ในบ้านนะคะ ซักผ้าล้างจาน ได้ เติมไปอีกค่ะเกลือ N70 ที่ใช้ครึ่งโลนะคะ เกลือก็ต้องครึ่งโล เพื่อแบบ อยู่ได้นานด้วยนะคะไม่บูด เราก็จะค่อยๆกรองน้ำมะกรูดที่เราต้ม ไว้ใส่นะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละหน่อย อย่าใส่เยอะนะ นี่เป็นมะกรูดที่เราต้มไว้แล้วนะคะ เคล็ดลับคือ อย่าต้มนานนะคะน้ำเดือดเอามะกรูดไปใส่ปิดฝาไว้แล้วยกลงได้เลยนะคะแล้วก็เอามาทิ้งไว้ จะประมาณนี้เพราะถ้าต้มนานอะ มะกรูดเราจะเละ น้ำก็จะไม่เป็นแบบนี้นะคะน้ำจะไม่ใสแบบนี้น้ำจะเป็นตัววุ้นๆอย่างนั้นนะคะ ทำไม่ดีนะคะ แบบนี้เราเอาแค่กลิ่นกับผิวมะกรูดของนะคะเนี่ย แล้วน้ำเขาก็ออกไปมั่งแหละค่ะเนี่ย ย้ำเลยนะคะอย่าต้มนาน ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะอย่าใส่ทีเยอะนะ ใส่ไปคนไปแบบนี้นะคะ ในคลิปนี้ ขอเป็นคลิปยาวๆหน่อยนะคะแอมจะใช้ มะกรูดประมาณ3 โลค่ะ N70 ครึ่งโลเกลือครึ่งโล น้ำที่ใช้ต้มมะกรูดประมาณ 5-6 ลิตรนะคะใช้วิธีการกะเอาเนาะเราก็ดูปริมาณมะกรูดเราดู N70 เราที่เรามีนะคะ แต่วันนี้ใช้ N70 อะ ขวดเนี้ยครึ่งกิโลนะคะนี่ ขวดเนี้ยครึ่งกิโล ตอนนี้เราได้กรองน้ำมะกรูดใส่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่เกลือเพิ่มไปอีกหนึ่งถุง ยี่ห้ออะไรก็ได้ ก็เพิ่มความหนืดนะคะ เพิ่มความหนืดด้วยแล้วก็เวลาเราเอาไปใช้งานก็ ล้างทำความสะอาดนะคะ ฟองเยอะไม่ต้องกลัวนะคะว่าฟองเยอะเดี๋ยวเราจะต้องพักไว้ก่อนนะคะกว่าเราจะเอาไปกรอกขวดไปใช้งานได้ก็จริงๆก็ใช้งานได้เลยนะคะเนี่ยแต่ว่า น้ำที่ต้มมะกรูดนะยังร้อนอยู่นะคะ แอมใช้แบบ ทำแบบร้อนๆเลย เพราะว่าทุกอย่างเราก็ละลายง่ายเลยเนาะถ้าทำร้อนๆอันนี้ก็คือแบบ ใช้ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วแต่ว่ามันยังร้อนอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะว่าสีจะเป็นไงเป็นสีน้ำมะกรูดเลยนะคะเราไม่ได้ใส่สีเพิ่มเติมอะไรเลยนะมันเป็นสีแบบสีน้ำมะกรูดเลย อ่ะเดี๋ยวพักให้ฟองหายก่อนเนาะมาดูกัน นี่คือน้ำยาล้างจานที่เราควรได้กันนะคะนี่ น้ำยาล้างจานได้ซักผ้าได้นะคะด้วยวัตถุดิบง่ายๆมะกรูด ซื้ออยู่2อย่างนะคะคือ N70 แล้วก็ เกลือเนี่ย10 บาท N70 ประมาณ45 บาทค่ะครึ่งโลที่ทำดูนี่เลยเสร็จแล้วเนี่ย
สีแบบน้ำมะกรูดธรรมชาตินะคะเราไม่ได้แต่งสีอะไรเลยนะ ฟองนี่ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวก็หาย ไป นี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ย กรอกขวดเสร็จแล้วนะคะนี่ ขวดนี้ 1.26 ลิตร กรอกเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ค่ะ6 ขวด น้ำยาอเนกประสงค์ ล้างจานซักผ้าได้ จากมะกรูด งบก็น่าN70 50 เกลือ10 บาทเพราะ N70 ใช้แค่ครึ่งโลนะคะ อันนี้ใช้ N70 ครึ่งโลแล้วก็ เกลือครึ่งโลก็10 บาท
ขอบคุณการรับชมนะคะ